เปลี่ยนเลนกันใหม่นะครับ ก็ขอเชิญออกมาเปลี่ยนกันได้ที่วัดเกาะขวางนะครับ เราตรวจวัดสายตากัน
กระสูบกระสูบ กระสูบใหญ่ ไปครับพี่น้อง เข้าไม้ครับ ไม้ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ครับผม วันนี้เขาไม้ใกล้บ้านครับพี่น้อง เฮ้ยเรื่องสภาพไม้น้ำแห้งครับผม เฮ้ยกิ๊กเลย น้ำที่นี่ผมว่าตรงนี้ป่าพาน ช่วงนั้นน้ำแห้งครับพี่น้อง ว่าแถวนี้อาจจะมีชะโดพานจักตัว แถวนี้จะมีปลาที่มีช่อนชะโดกระสูบมีครับแถวนี้ ฮะเดี๋ยว มาลุ้นมาตามกันว่าผมสิหมานบ่เช้านี้ มื้อนี้เอากำคอลงเหนียวได้พี่น้อง ดู ดูติด คอลงเหนียวกระดูครับ เอาไอ้ยาวมา กระบอกนี้ความแม่นยำสูงครับพี่น้อง โอเคครับเดี๋ยวฝากกดไลค์กดตามด้วยพี่น้องเด้อ นี่ครับผม กระสูบกระสูบ กระสูบใหญ่ โอ้ย มาสามสี่ตัวพี่น้อง ตัวใหญ่อยู่น่าจะมีโลอยู่ดอก กระสูบกระสูบ จะติดเลยจะติดจะติด อู้ แห้งดีแต่ สายใหญ่พี่น้อง แต่ว่าลูกดอกทะลุบ่ล่ะ โอ้ย ตัวเบลอ อืมตัวเดี๋ยวเอาพี่น้อง เดี๋ยวลงไปเอาครับไป ลงไปเอาลงไปเอา ลงไปเอา กระสูบครับกระสูบกระสูบ ติด ติดไปเลย ติด ติด ติดติด ได้เร็วพี่น้องได้เร็วได้เร็ว ได้เร็วโดนดีอยู่ อู้ ใหญ่มาก อู้ ไปครับพี่น้อง โอ้ โอ้ กิโลบวกครับกระสูบ มันสามสี่ตัวเลย โอ้โห ตัวเบลอเธอ พี่น้อง ขึ้นไปรุ่นต่อครับพ่ออีก ไปเราเจอกันทั้งหมายครับผม รุ่นต่อพี่น้อง เต็มแล้วผ่านไปจะมีเต็มสองบ่ไม้ ไม้นี้ไม้ไกลบ้านครับพี่น้อง ออกมาจากบ้านมันจะรู้กว่าๆแหละ ใหญ่ไม้ครับพี่น้อง ป่าบ่อยู่นี่ก็ได้ ไป ปลาอย่างพี่น้อง ลอยขึ้นมา ช่อนหน่อย
ก็ขอเชิญออกมาเปลี่ยนกันได้ที่วัดเกาะขวางนะครับเราตรวจวัด ที่ วัด เกาะขวางนะครับ เรา ตรวจวัดสายตากันฟรีด้วยระบบคอมพิวเตอร์
ปลาอีก
แว่นตากรอบพร้อม
ค่อยๆขึ้น
ในราคาเพียงสามร้อยบาทเท่านั้นนะคร หรือท่านใดต้องการเปลี่ยนกรอบเปลี่ยนเลนกันใหม่นะครับ
ติดบ่ล่ะติดแต่สวยเด้
ก็ขอเชิญออกมาเปลี่ยนได้ที่วัดเกาะขวางนะครับ
ปลาหยัง ปลาหยังปลาโคติ ปลาหยัง
อย่าลืมอย่าพลาดกันนะครับเสร็จจากภารกิจการงานทางบ้านของท่านแล้วนะครับก็ขอเชิญออกมาตรวจวัดสายตาของท่านดูได้
กระสุน เอ้า แม่นปลาคอ เฮ้ยกระสงมันนี่แม่งบ่อยากได้อยู่
ที่วัดเกาะขวางนะครับ เราตรวจวัดสายตากันฟรีด้วยระบบคอมพิวเตอร์
ใส่สวยอยู่พี่น้อง ผ่าน
ตัดแว่นตากรอบพร้อมเลนใหม่ในราคาเพียง
วันปลาคอขึ้นซ่าขึ้นปันปลาคอรวด
สามร้อยบาทกันเท่านั้นนะครับ
อืม
หรือท่านใดต้องการเปลี่ยนกรอบเปลี่ยนเลนกันใหม่นะครับ
โอ้ยสวยอยู่ครึ่งโล
ก็ขอเชิญออกมาเปลี่ยนกันได้ ที่วัดเกาะขวางนะครับ เราตรวจวัดสายตากันฟรีด้วยระบบคอมพิวเตอร์
เกียอยู่พี่น้อง หันหลังหน่อยครับ
ตัดแว่นตากรอบพร้อมเลนใหม่ในราคาเพียง
เข้านี่ ทะลุท้อง โอเค เก็บปลาแต้มสอง
เปลี่ยนเลนกันใหม่นะครับ ก็ขอเชิญออกมาเปลี่ยนกันได้ ที่วัดเกาะขวางนะครับ เราตรวจวัดสายตากันฟรีด้วยระบบคอมพิวเตอร์ตัดแว่นตากรอบพร้อมเลนใหม่ในราคาเพียง
ขาม ปลาเล็ดพี่น้อง ขามดี
สามร้อยบาทกันเท่านั้นนะครับ
ซาไปหน่อย
หรือท่านใดต้องการเปลี่ยนกรอบเปลี่ยนเลนกันใหม่นะครับ
ที่ไรที่ไร ใส่ประมาณ
ก็ขอเชิญออกมาเปลี่ยนกันได้
ครึ่งโล
ที่วัดเกาะขวางนะครับ
ขึ้นจิบเร็วขนาด
อย่าลืมอย่าพลาดกันนะครับ
เขามาหาเบื้องไม้ปลาช่อนพี่น้อง ไปขึ้นเบื้องไม้นี่ ไป พอกันอยู่ไม้ครับผม หน่อยโอ้ก็สิหน่อยครับโคตรนี่ก็ได้ หน่อยโคตรพี่น้อง อืมชิมน้ำสองตัวด้วย ประมาณ สามขีด สองขีดสามขีด อืมตัวใหญ่ๆไปในหมูตัวใส่โลเห็นกลับมาเลยครับ ไปเลี้ยวไปเลย พออยู่ครึ่งชั่วโมงจะเห็นกลับมาอยู่ เอาละครับพี่น้อง พาพี่น้องมาสุดยอดครับล้มเลยมาแล้ว สองแต้ม อืมกระสงตัวหนึ่งกระสูบตัวนี้ก็โลบวกอยู่พี่น้องถือว่า ใส่เงี้ยเติบอยู่ อืมคำข้อลงนิ้วครับ ศูนย์เปิดข้าง ล่างประดูทายเมสัตพี่น้อง ถือว่า โอเคครับ ไปครับพี่น้อง อีพีนี้ก็ดีฝากพี่น้องไว้ทำนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อเจอกันอีพีหน้าครับผม สวัสดีครับ